นี่ตอนนี้น้องอารินไม่อยู่แล้วนะคะร้องแล้ว
อยากมีลูกสาวค่ะ
โอ้ยอยากมีลูกสาว
อยากมีลูกสาวแล้วค่ะไม่อยากมีลูกชายแล้ว
น้องเซนแม่ลินอยากมีลูกสาวลูก <laughs> โอ้น่าจะหิวนมหรือเปล่า
โอ้กินแน่นๆไหมนี่นี่ก็มีนี่ก็มีเยอะแยะเลยนี่ก็มีเยอะแยะเลย
<laughs> โอ้เอานี่ดีใจดีใจได้เข็น
ครับ
น่าน่าจะไม่อยู่ละต้องเรียกพี่เอ็มต้องเรียกแม่เอ็มมาพี่เก็บไปเรียกแม่เอ็มมาเร็ว แม่เอ็มน้องร้อง
กูเบ้า
น่าจะไม่อยู่
คิดถึง คิดถึงมากเลยอ่ะแล้วตัดภาพมาตรงเนี้ยจะสิบห้าโลแล้วอ่ะ
คิด <laughs> โอ้จะสิบห้าโลแล้ว โอ้ร้องร้องร้องค่ะในขณะที่พี่ลินนะคะอุ้มน้องอลินไปให้แม่นะไปให้คุณแม่นะคะก็เลยอยู่กับน้องเซนเหมือนเดิมน้องเซนเอารถน้องมาเล่นอีกแล้วใช่ไหมครับโอ้โหเข็นรถเข็นรถเข็นรถเลยโอ้โหโอ้โหตาหวานหน่อยดิตาหวานทำยังไง ไหนทำหน้าหวานยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานปรบมือเก่งๆก่อนปรบมือเก่งๆโอ้นี่ยิ้มหวานนะลูกไหนตบมือเก่งๆไหนเก่งๆทำยังไงเร็วโอ้จะเข็นจะเข็นโอเคโอเคโอเคไป อ่ะลองดูซิตอนนี้พี่เกลลี่จะอุ้มน้องเซนนะคะมาดูกันว่าจะอุ้มไหวไหม
น้องเซนปาน้องเซนนั่งไหม
ฮะ นารินโตแล้ว <laughs> อารินโตแล้วใช่ไหมคะอ้าวน้องเซนมานั่งในรถเข็นได้ยังไง พี่วาเข็นน้องแล้วระวังระวังเข็นเข็นเบาๆลูก นี่ตอนนี้พี่เกลลี่อ้าวพี่เกลลี่ไปแล้ว <laughs> พี่เกลลี่วิ่งไปขายลูกชิ้นแล้วตอนนี้ ฮะไป โอ้